ช็อตสุดท้ายพอดีเที่ยง اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغني حبك اللهم اجعل حبك أحب إلي من نفسي وأهلي ومن الماء البارد อามีน เอ๊ะอังกฤษแปล แปลยังมลายูด้วยอ่ะ Oh Allah, I ask you for you love. Love. The love of those who love you. ขอให้อัลลอฮ์ทรงให้คนที่ฉันรัก รักฉันเหมือนที่ฉันรักเขา โอ้อัลลอฮ์ขอให้ฉันได้รักเขาอย่างที่เช่นที่ฉันรักอัลลอฮ์ขอให้เขารักฉันเหมือนที่ฉันรักเขา เป็นดังน้ำเย็นที่ชโลมจิตใจ Bacalah tiga kali dalam air sejuk. Wi lah hok mu kasih sayang dia, cinta dia, wi dia makan. Insya Allah 7 hari nak turun ya kan. Hanyut hati. Aduh, makan aku lama. แหม แอบหน่อยก็ได้ เดี๋ยวอายะนี้จะส่งไปให้นายกสโมเราเนาะ เพราะฉะนั้น ฮะ สายชิวไหมไม่รู้ แต่ถ้าใครเล็งไว้ก็ได้แน่ ผู้ชายมันมีน้อย ส่วนใหญ่ไปเป็นเกย์ไปหมด เอาต่อครับต่อ อันนี้ถ่ายรูปไว้ยัง เดี๋ยวส่งนี้ไป แล้วอันนี้หะดีษนบีนะ หะดีษนบีที่จำไม่ได้เหตุการณ์ แต่ก็คืออารมณ์ประมาณว่าถ้าเราแอบชอบกัน Niat molek dulu. Niat molek, niat nak ambik wak bini, wak tok laki, bukan niat nak bomoh. ใจรอย่อก็คือนั่นแหละ น้ำเย็น เป่าสามครั้ง แล้วก็ให้คนที่เราชอบกิน มันจะเป็นดั่งน้ำเย็นที่ชโลมจิตใจ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ใครให้น้ำเย็น มึงดูดีๆ นะเว้ย มึงดูดีๆ นะเว้ย ถ้ามึงสนใจมึงรับ ถ้ามึงไม่สนใจ อ๋อ kenyek doh. Make doh. اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغني حبك. اللهم اجعل حبك أحب إلي من نفسي وأهلي ومن الماء البارد. آمين.